หอยรากอร่อยๆมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ รีวิวนับครั้งไม่ถ้วนกับหอยรากนะคะทุกคนวันนี้ใครอยากทานตามนะคะ คือกินไปแล้วครึ่งกระป๋องนะทุกคนค่ะเหลืออยู่เท่านี้จริงๆนะคะ หอยรากดองน้ำปลากวนนะคะพี่ๆค่ะ น้ำลายไหลกันเลยค่ะนี่เลยค่ะ หอยรากก็จะเป็นแบบนี้นะ จะมีตัวเนื้อข้างในแล้วก็จะมีก้านแบบนี้นะคะ ตัวเนื้อของเขาก็คือจะเหมือนหอยทั่วไปเลยนะ แต่ส่วนก้านตัวนี้ก็คือจะกรอบจะหนึบมากๆเลยนะคะ ให้ดูหักดังแก๊บนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเนื้อของหอยก็จะมีความนุ่มนิ่มนะคะ ดองน้ำปลากวนเข้าเนื้อมากๆ รสชาติดีสุดๆเลย กระปุกที่สองแล้วนะคะทุกคนค่ะ อร่อยติดใจจนต้องซื้อซ้ำ ใครอยากชิมตามนะคะ กดจิ้มกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ